สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มีเรื่องดีๆ ที่อยากเอามาบอกต่อค่ะ ที่อำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรี กระทรวงพาณิชย์เขาจัดงานธงฟ้าเยียวยาและกระตุ้นเศรษฐกิจชายแดน เพื่อช่วยลดภาระค่าครองชีพให้พี่น้องประชาชนกันแบบจริงจังเลยนะคะ งานนี้มีสินค้าจำเป็นกว่า ห้าร้อย รายการ จาก สิบ หมวดสินค้า ลดสูงสุดถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งของใช้ประจำวัน ไปจนถึงสินค้าชุมชนก็มีให้เลือกเยอะมากค่ะ ไฮไลท์ที่หลายคน request กัน ไข่ไก่เบอร์ เอ็ม แผงละ แปดสิบ บาท น้ำตาลกิโลละ ยี่สิบ บาท น้ำมันปาล์มขวดละ สี่สิบ บาท และข้าวหอมมะลิถุงใหญ่ก็ราคาแค่ หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น งานนี้ท่านผู้ว่านายมนต์สิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์มาร่วมเปิดงานด้วยตัวเอง ย้ำว่าเป็นส่วนหนึ่งของนโยบาย Quick Big Win ที่อยากช่วยประชาชนแบบเห็นผลเร็ว และยังช่วยผู้ประกอบการชายแดนไทยกัมพูชาอีกด้วยค่ะ ใครอยู่จันทบุรีหรือพื้นที่ใกล้เคียง แวะมาได้ถึงวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนนี้นะคะ ของดีราคาประหยัดจริงๆค่ะ บอกต่อเลยว่าคุ้มมาก
ครับก็งานวันนี้นะครับเขาเป็นงานเรื่องของธงฟ้าชายแดนนะครับจังหวัดจันทบุรีนะครับต้องขอขอบคุณทางรัฐบาลและโดยเฉพาะกระทรวงพาณิชย์นะครับที่จัดงานในวันนี้ขึ้นมาเพราะเราทราบดีว่าจากสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาซึ่งจังหวัดจันทบุรีเนี่ยเป็นหนึ่งในเจ็ดจังหวัดที่มีพื้นที่ติดชายแดนสถานการณ์ต่างๆเนี่ยโดยเฉพาะเรื่องของเศรษฐกิจนะครับก็ตอนนี้ถือว่าอยู่ที่มาซบเซาไปนิดนึงนะครับดังนั้นการที่มาวันนี้ต้องกราบเรียนว่าต้องขอขอบคุณหนึ่งเนี่ยเราได้พบสินค้าของชีพราคาถูกสองนะครับก็สินค้าจากเจ็ดจังหวัดชายแดนที่มีปัญหาขายไม่ได้ก็จะมาจำหน่ายในราคานี้นะครับก็อยากเชิญชวนให้พ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดจันทบุรีหรือบริเวณที่ใกล้เคียงที่ว่าการอำเภอโป่งน้ำร้อนนะครับถ้าใครว่างนั้นระหว่างที่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า นะครับก็แวะมามาเยี่ยมมาชมแล้วก็มาซื้อสินค้าราคาถูกได้ทุกคนนะครับ